มรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวีดัสสวัสดีชาว Free Fire กันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม เนี่ยฮะ เปิดคลิปไปแล้ว โอ้โห เยอะจังวะ เยอะเกินไปปะเนี่ย โอ้โห เยอะมาก มา มาเลยฮะ โอ้โห เยอะเกินไปป่ะพ่อหนุ่ม ไปเลยไปเลย หาปืนดีๆก่อนทุกคน เป็นบวกกันแล้ววะ ขอบวกด้วยดิ มาไอ้สัตว์ <laughs> มาดิ
Double kill.
ทำอะไรอ่ะ น้องเขาทำอะไรอ่ะ มีตัวลงมาปะวะ ไม่มี ไปต่อฮะ มา เฮ้ย มีทุกคนมันมีลงมา เมื่อกี้ เห็นอยู่ เจ็บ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  กูก็เจ็บ เจ็บเหมือนกันฮะ เจ็บเหมือนกันนะทุกคน แป๊บนึง โดนชาร์จปะวะ ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้วทุกคน เอาแล้วไงหายเลยฮะทีนี้ <laughs> ยืนนิ่งทำอะไร
Triple kill.
หาใครจ๊ะ หาใครฮัลโหล ออกล่าเลยฮะมา แป๊บนึง ผมขอเก็บเหรียญก่อน วิ่ง ไป ออกล่าดีกว่าทุกคน เสียงไอ้ดอก เฮ้ยไม่เก็บดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูปืนก่อน มันมีไอ้นี่เปล่าวะ มี Charge Blaster เปล่า <laughs> ผมอยากเห็น Charge Blaster ผมอยากเล่น Charge Blaster อะ แป๊บนึง ขอดูปืนก่อน เฮ้ยมีตัวว่ะ อุ้ย เฮ้ยมันยิงผมตรงไหนวะ แป๊บนึงทุกคน อยู่ตรงหอคอยหรือเปล่า ใช่ป่าวะ มันยิงผมตรงไหนวะ ผมว่าอยู่หอคอยแน่เลยวะ เฮ้ยเจอแล้วโอเคได้ แม่งวิ่งหนีเลย แป๊บหนึ่ง ไอตัวนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ หาตัวไม่เจอวะทุกคน อ๋อ อยู่ตรงนั้นเอง โอเค โอเค แป๊บหนึ่งกูชาร์จเลยมา ไม่เคยกลัวอยู่แล้วมา
Quadra kill.
แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> เกือบตายฮะ เหี้ยแม่งมีตัวอยู่ข้างบน มีกี่ตัววะ เช็คดิ แป๊บหนึ่งรอ skill ลิงกูก่อน มึงใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึงผมแอบก่อน รอ skill ลิงผมแป๊บนึง รอ skill ลิง cooldown ก่อนแป๊บนึงใจเย็น เดี๋ยวกูชาร์จมึงแน่ รอก่อนรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง เฮ้ยยังอยู่ที่เดิมเลยว่ะ แม่งไม่ไปไหนจริง เฮ้ยเจอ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 
Dominating.
ตาย <laughs> ทำอะไรอยู่ข้างบนนั่นน่ะ มา skill ลิงรีเสร็จแล้วมา เอ้า กูนึกว่าอยู่ข้างบนนี้ไม่ใช่เหรอวะ อยู่ไหนวะ อ๋อ โอเค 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 อุ๊ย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  ได้ไออยู่ข้างล่างได้โดนกู ได้เลย โดนกูแน่ ทำกูเหรอ เอาไม่ตายเฉยเลยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ข้างหลัง มีทุกคน มันจะตุยผม ไอ้นี่ยังอยู่ที่เดิมเลยวะ กูได้ยินเสียงเท้า อยู่ไหนวะ อยู่นี่ปะ อยู่ไหนวะ ผมจะโดน กูเข้าวงก่อนละ ลาก่อยนะครับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ดักตรงนี้แหละ <laughs> กลัวตาย เหลือ4ตัวเหลือ4ตัวใจเย็น เฮ้ย มีตัว ทุกคน พันยาก่อน อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห โดนลุม <laughs> ไม่รู้ฝั่งไหนบ้าง <coughs> โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนตอนนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เดี๋ยวจะมาทำให้มันดีกว่านี้อีก สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม